สบายดีจ้ะทุกคน มื้อนี้เราสิพาทุกคนเข้าไปเลาะในเมืองเนาะทุกคน ห่างจากบ้านเราไปก็ประมาณเจ็ดสิบหลักนี่แหละ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะทุกคน จะเร่งในการเดินทางแหน่เนาะ เพราะว่าสิพาลูกชายไปคลินิกไปกวดเพิ่นบ่สบายหน่อยหนึ่งนะทุกคน กวดแล้วเราก็สิพาลูกชายไปเลาะจักเล็กน้อยเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้พาลูกไปเลาะโดนแล้ว อันนี้สิถ่ายคลิปมาฝากทุกคนเลย เราก็สิได้เข้ามาในตัวเมืองนี่ก็แม่นตัวเมืองแขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคน เราก็ได้มาฮอดแล้ว เข้าไปกวดเรียบร้อยแล้วก็สินั่งท่าผลกวด นั่งท่าเอาผลกวดแล้วก็สิพาลูกไปเลาะ เพราะว่าอยู่ทางข้างคลินิกมันสิมีห้างไอ้ร้านสบายดีมาร์ทเนาะทุกคน เราก็ได้พาเพิ่นเข้ามาเลาะเลย แม่ก็สิบอกเพิ่นว่าย่างเข้าไปเลย เพิ่นก็ค่อยย่างเข้าไป แล้วเราสิมาเล่าประสบการณ์การเลี้ยงลูกผิดๆของเราให้ทุกคนฟังเนาะ ในขณะที่เบิ่งอาตี๋เลาะเราก็สิได้เว้าไปนำเด้อทุกคน แต่ก่อนข้อยกับผัวแม่นจะหาเงินเบิดทั้งผัวทั้งเมียเนาะ แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาให้ลูก มีแต่เอาโทรศัพท์ให้ลูกเบิ่ง เพราะว่าข้อยเชื่อว่าหลายหลายคนก็อาจจะเคยเฮ็ดคือข้อย เวลาเอาโทรศัพท์ให้ลูกเบิ่งลูกจะบ่งอแง ลูกจะบ่สอ มันก็สามารถให้เราไปเฮ็ดแนวอื่นได้ เพราะว่าแต่ก่อนข้อยขายออนไลน์ ขายเครื่อง บางเทื่อก็ไปตามบุญบ่ หรือว่าไปขายตามตลาดแลงเนาะทุกคน เชื่อว่าหลายคนที่บ้านเราก็อาจจะรู้จักอยู่ หรือว่าไผที่ อั่น เป็นหมู่ในเฟซข้อยก็คือสิรู้อยู่เนาะว่าข้อยหั้นเป็นแม่ค้าออนไลน์ แล้วก็เป็นแม่ค้าขายตามตลาด ตามบุญแบบนี้นะทุกคน ส่วนผัวก็แม่นมีเวียกเฮ็ดประจำเป็นของตัวเองเนาะ บ่ค่อยมีเวลา บางเทื่อก็คันอยู่นำพ่อ พ่อก็เอาโทรศัพท์ให้ คันอยู่นำแม่ แม่ก็เอาโทรศัพท์ให้แบบนี้นะทุกคน มันก็เลยเฮ็ดให้ลูกน่ะมีการพัฒนาการช้า ปกติเด็กน้อยอะอายุปีสองปีเขาก็เว้าได้แล้วเนาะ ช้าสุดก็สิประมาณสองปีปลาย อั่น แต่ลูกข้อยนี่สามปีปลายยังยังเว้าบ่เป็นเลยทุกคน แล้วก็การสื่อสารนี่บ่รู้เรื่อง เราเว้านำเลาจะแนมเบิ่งหน้าเฮ็ดเฮ็ดชึงลึงอยู่แบบบ่จักหยัง บ่รู้ว่าเราเว้าหยัง บ่รู้ว่าเราสื่อสารหยัง บัดนี้เราก็มาสังเกตเบิ่งลูก สังเกตเบิ่ง ฮ้วย ลูกเรามันสามปีปลายเดะ มันคือยังเว้าสื่อสารหยังบ่ได้เลย มันคือต่างจากลูกคนอื่นแท้ บัดนี้บุคลิกนิสัยแบบเป็นคนที่ก้าวร้าว ขี้หงุดหงิด เอาแต่ใจ พ่อแม่เว้าหยังก็สิแบบเอามือตีโลดนะทุกคน แบบบ่ได้ แบบบ่รู้เรื่องแรง บัดนี้เราก็เลยปรึกษากันว่าถ้าเราสิปล่อยให้ลูกเป็นแบบนี้ตลอดไป เราอาจจะเสียลูก สิเฮ็ดให้ลูกเราเป็นเด็กน้อยที่ขาดความอบอุ่น แล้วก็เป็นเด็กน้อยที่ก้าวร้าว เป็นเด็กน้อยหัวแข็ง เป็นเด็กน้อยที่บ่จักความ แล้วก็อาจจะปากกึกเนาะทุกคน ข้อยกับพ่อเพิ่นก็เลยได้เว้ากันได้ปรึกษากันแล้วก็ตัดสินใจว่าให้ผู้หนึ่งหาเงินให้ผู้หนึ่งเอาลูก แล้วข้อยก็ได้หยุดการขายเครื่องออนไลน์ หยุดการขายเครื่องตลาด แบบหยุดเบิดทุกอย่าง หยุดเบิดทุกอย่างมาตั้งมกตั้งใจเอาลูก แล้วก็ได้เอาลูกออกโทรศัพท์ เอาออกแบบเด็ดขาดเลยเด้อทุกคน บ่ให้เบิ่งจักดี้เลย แต่ตอนนี้อาตี๋ก็ออกได้ประมาณเดือนหนึ่งกับ สอง อาทิตย์นี่แหละทุกคน เฮามาสังเกตเบิ่งพัฒนาการของลูกในช่วงเวลาที่ออกโทรศัพท์ แล้วก็เฮาก็พยายามเว้านำลูกทุกมื้อทุกมื้อ คอยบอกคอยสอน รู้สึกว่าลูกมีการพัฒนาที่ดีขึ้นเนาะทุกคน แบบว่าจากคนที่บ่ฟังความก็ฟังความ คือเวลากินแล้วแม่บอกว่าให้เอาไปถิ้มขยะ ลาวก็จะรู้เอาไปถิ้มขยะ แต่เวลาอยากข้าวลาวก็จะรู้บอก ลาวก็จะรู้บอกว่าลาวอยากข้าว ปวดเยี่ยวลาวก็รู้บอก แบบมันดีขึ้นหลาย หลายคนก็แนะนำว่าคือบ่เอาลูกไปโรงเรียนซะเปิ้น ซึ่งเฮาก็ได้เคยเอาไปโรงเรียนอยู่เนาะเทื่อหนึ่ง ตอนน้องได้ประมาณ อั่น สองปีปลายแล้วทุกคน น้องก็มักเป็นไข้เนาะ และเวลาน้องอยากหยังอยากเฮ็ดหยังน้องก็สื่อสารกับครูบ่ค่อยรู้เรื่อง เฮาก็เลยให้น้องหยุดก่อน เว้ากันว่าให้น้องรู้จักการสื่อสารหลายกว่านี้ก่อน เฮาจะเอาไปใหม่ แล้วมาฮอดตอนนี้เนาะ ที่เฮาได้เฮ็ดตามทุกคนที่ได้บอกเฮาว่าให้เอาลูกออกโทรศัพท์ แล้วก็หมั่นเว้านำลูก บ่ซั้นก็พาลูกไปเล่นนำหมู่ พาลูกไปเล่นที่ต่างต่าง แล้วเฮาก็บอกลูกว่าอันนี้เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ แบบเฮาต่างสอนลูกไปทุกคน ให้เวลากับลูกหลายหลาย เฮาก็ได้เฮ็ดตามที่ทุกคนบอกเนาะ แล้วอยู่ในเรือนนี่เฮาก็สิมีแม่อยู่นำที่เพิ่นเอาช่วย บางมื้อเพิ่นก็จะพาออกไปเล่นนา ไปหาป้า ไปหาเอื้อยหาพี่น้อง แบบพาไปเล่นหม้องที่คนหลาย หม้องที่มีเด็กน้อยหลาย แล้วก็เวลามาเรือนเฮาก็พากันเว้านำลูก แล้วก็บ่ให้ลูกเบิ่งโทรศัพท์ บ่ให้เบิ่งเลย บ่ให้เบิ่งจักดี้ อาทิตย์หนึ่งเฮาก็จะได้พาลูกไปเที่ยวเทื่อหนึ่ง บางเทื่อก็สองอาทิตย์เนาะ เพราะว่าสถานะการเงินเฮามันก็บ่ค่อยดีคือคนอื่น แต่เฮาก็เจียดเวลาพาลูกไป แล้วก็แบ่งเงินเล็กน้อยที่เฮามีพาลูกไปเนาะทุกคน คือมื้อนี้แหละ เฮาก็ต่างพาลูกมาหาหมอเลย ก็เพื่อพาเพิ่นมาเลาะเบิ่งแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง เฮาก็เว้าให้เพิ่นฟังว่าอันนี้จั่งซี้เด้อลูก เฮ็ดจั่งซี้เด้อ เฮามาสังเกตเบิ่ง โอ้ อาตี๋ดีขึ้นหลายหลายทุกคน เพิ่นเข้าไปร้านนี่เพิ่นบ่ได้แล่นคือแต่ก่อน แต่ก่อนนี่เพิ่นเห็นตู้กะแลมเพิ่นสิแล่นใส่แล้วก็ไห้อยากได้ มื้อนี้เพิ่น มื้อนี้เพิ่นบ่เอาเนาะ เพิ่นก็ได้ย่างเลาะไป เลาะไปเลือกไปหลายหลายอย่าง แม่ก็ได้บอกเพิ่นว่ากะแลมน่ะบ่ให้เอาเด้อ เพราะว่ากินแล้วลูกสิเป็นไข้ เพิ่นก็ย่างเลาะไปแล้วแม่บอกว่าอาตี๋เอ้ยลูกอย่าเอาหลายเด้อ พ่อกับแม่บ่มีเงิน เพิ่นก็บ่ได้เอาหลายเด้ทุกคน ต่างจากแต่ก่อนหลาย แต่ก่อนนี่แม่นเอาเบิดทุกอย่างที่ขวางหน้า มีเงินบ่มีเงินบ่ได้สนใจ ถ้าเฮาเว้าว่าบ่เอา เฮาหยิบออกก็แม่นจะไห้อย่างเดียว ดิ้นลงพื้นโลดแหละ เฮ็ดแบบ คือหลายคน ลูกหลายคนอาจสิเคยเป็นนะ คือสิเข้าใจเนาะว่าว่าเป็นแบบใด ซึ่งเฮาเห็นพัฒนาการของลูกดีขึ้น เฮาก็รู้สึกดีใจ แล้วเราก็อยากเอาประสบการณ์การเลี้ยงลูกผิดๆของเรานี่มาเว้าให้หมู่คู่ฟังเนาะ บางเทื่อหลายคนก็สิเป็นคือลูกเรา ก็อยากบอกพ่อแม่ทุกคนว่า การที่เราให้ลูกเบิ่งโทรศัพท์นี่มันมันบ่มีผลดี ส่วนมากมันจะมีแต่ผลเสีย ถ้าเราสามารถเอาออกได้เราก็ควรเอาออก ถ้าเราเอาออกบ่ได้เราก็ควรหลีกเลี่ยงให้เบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน เนื่องจากที่เคยให้เบิ่งหลายก็แม่นลดลงให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง มื้อละน้อยละน้อยแล้วก็ค่อยค่อยออกไป ลูกเราจะดีขึ้น จากที่คนเว้าบ่เป็นทุกคนเอ้ย บ่รู้จักเว้าพ่อบ่รู้จักเว้าแม่ทุกมื้อนี้เลาสิเอิ้นป้าเอิ้นป๊าป๊าเอิ้นแม่ เพราะว่าเลาเอิ้นพ่อเลา เลาสิเอิ้นป๊าป๊า เลาคือสิแม่นเลาได้ยินในการ์ตูนเว้าหยังแต่กี้หั้นนะทุกคน แต่แต่กี้เลาเว้าบ่เป็น แต่บัดนี้เลาเริ่มเว้าได้แล้วเลาเว้าเนาะ คือมื้อนี้แม่บอกว่าบักอ้ายพ่อพาไปเที่ยว บักอ้ายสิขอบใจพ่อจั่งใด เพิ่นก็จูบพ่อเนาะ นี่คือสิแม่นเป็นการขอบใจของเพิ่นทุกคน ไผที่มีลูกที่ยังเว้าบ่ทันได้ก็อย่าฟ้าวท้อเด้อทุกคน ให้ทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งคือข้อย เราควรมีเวลาให้ลูกเนาะทุกคน แม่นอยู่ว่าเงินคำมันสำคัญกับชีวิตของเรา แต่ว่าลูกเรามันก็สำคัญเช่นกันเนาะทุกคน ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เพื่อสิได้ให้เรามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน ถ้าเราได้เว้าคำใดผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน คลิปนี้ก็สิได้จบลงแหละเพียงเท่านี้เด้อ บ๊ายบาย